สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ ธุรกิจพันธุ์ปลากระพงขาวนะครับ ต้อนรับสู่ เพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ วันนี้พาพี่น้องทุกท่านมาดูสายพันธุ์ปลากระพงขาวแท้ 100% นะครับ ไซส์ 3 นิ้วนะครับ สวยงามมากนะครับ ไซส์เสมอเลยนะครับ ก็อยากแนะนำหลายๆท่านนะครับที่ อาจจะมีประสบการณ์แล้วนะครับ หรือว่า เพิ่งเริ่มคิดจะเลี้ยงนะครับ ก็ ถ้าเราจะคิดจะเลี้ยงนะครับ เรื่องปลากระพงเนี่ยนะครับ ทางเพชรแนะนำว่าควรจะ เลี้ยงปลาที่ไซส์เสมอกันนะครับ ข้อดีของปลาที่ไซส์เสมอกันเนี่ยก็ข้อหนึ่งเลยก็คือเขาจะเกรงใจกัน เกรงใจกันก็คือไม่กินกันไม่กัดกันนะครับ เหมือนว่าเป็นลักษณะเหมือนตัวเท่ากันลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็เลยอยากแนะนำทุกท่านนะครับว่าไหนๆเราจะเลี้ยงแล้วนะครับ ลงทุนแล้วเสียเงินแล้วนะครับ ก็ควรจะต้อง ศึกษาหาความรู้นะครับ เรื่องการ เลี้ยงพันธุ์ปลากระพงให้ประสบความสำเร็จนะครับ ใช้ เรียกว่าต้องใช้ความรู้นิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะครับ เรื่องของน้ำหรือว่าจะเป็นเรื่องของออกซิเจนก็ตามนะครับสำคัญคือต้องมีเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนได้ด้วยนะครับ อย่าเลี้ยงแบบประเภทแบบ เห็นคนอื่นเขาเลี้ยงก็เลยอยากเลี้ยงนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยงควรศึกษาหาความรู้ให้มากๆครับสำหรับสายพันธุ์ปลากระพงขาวแท้ 100% นะครับ ทางเพชรก็มีนะครับ มีคำแนะนำแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงนะครับ ที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงขาวแท้ 100% นะครับ เป็นพันธุ์ปลากระพงขาวที่กินอาหารเม็ดนะครับ กินอาหารเม็ดก็คือเขาจะเลี้ยงง่ายนะ เพราะว่าไปถึงแล้วก็สาดอาหารเม็ดให้กินเหมือนคล้ายๆปลานิลอย่างเงี้ยครับ กินได้เลยลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็ฝากไปถึงพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับท่านใดมีความสนใจติดต่อมาพูดคุยกับทางเพชรได้นะครับ ทางเพชรมีคำแนะนำดีๆนะครับ ที่จะมอบให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ ที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงขาวแท้กินอาหารเม็ดแท้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เน้นนะครับต้องไซส์3นิ้วนะครับ ถึงจะสวยนะครับ ถึงจะ1แข็งแรง2กินอาหารเก่ง3ต้องเป็นปลา3นิ้วที่ตัวเสมอกันนะครับ ถ้าเราได้ปลาที่ไซส์เสมอกันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ การันตีเลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับทุกท่านเลยที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงขาวแท้นะครับ ติดต่อทางเพจได้นะครับ กับทางหมายเลขโทรศัพท์ 083-667-3525 นะครับ กับทางเพชรนะครับ พันปลาฟาร์มนะครับ อยู่ที่สมุทรสงครามนี่เองครับ น้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยสามารถเลี้ยงได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ กับทางเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ท่านใดมีความสนใจก็ติดต่อพูดคุยกันได้ครับ สวัสดีครับ